สวัสดีครับทุกคนผมนิวี่อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมา recap ออเดอร์นี้นั่นเองที่ผมเก็บไปประมาณพันกว่าพันสามร้อยจุดนะครับเดี๋ยวเราจะมา recap ว่าผมเห็นอะไรบ้างนะครับกราฟเนี่ยถ้าดูใน time frame เอช วัน เนี่ยตอนนี้เป็นโครงสร้างขาลงนะครับ ก็เขาได้มีการขึ้นมา test ถึงโซน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โซนนี้นะคือเขาขึ้นมา test โซนนี้ปุ๊บแล้วเขาก็ลงมาใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ผมอ่ะก็หาจังหวะ sell ลง แต่ว่าใน structure ของ เอ็ม สิบห้า คือเขามีการเสียโครงสร้างครับ เพราะว่าตรงนี้เขาเป็นขาลงมาตาม structure ใหญ่ใช่ไหมลงมา ตรงนี้ก็ลงมา หลังจากที่กราฟเขาเนี่ยมีการเบรกขึ้นไปใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น CHoCH หรือ เอ็ม เอส เอส นะครับใน time frame เล็กเนาะเนี่ยหลังจากที่เขาบอสลงมาตรงนี้ แต่ว่าไม่สามารถลงไปต่อได้ก็เกิด เอ็ม เอส นะครับ หลังจากนั้นผมก็ซูมไปใน lower time frame ผมก็กาง premium discount ก่อนเลย หลังจากที่เขาทำสวิงล่าสุดนะ ก็ตีจากนี่มานี่ก็คือนี่คือเส้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะ buy ใต้นี้เนาะ ตรงนี้เราก็จะมองเป็น inducement นะครับ ที่เขาสะสมราคาตรงนี้นะครับ เรามองเป็น liquidity เราจะไม่เข้าโซนนี้นะครับ ก็พอกราฟเนี่ยเขามีการลงมาเคลียร์เคลียร์ส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ inducement เอ่อวิธีสังเกตของผมก็คือ สมมุติโซนมันถึงมันจะอยู่ใต้เขาเรียกว่าอะไรอะใต้ discount zone หรือใต้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย แต่ว่าโซนอะมันมี liquidity เยอะก็คือพวกไส้ๆเยอะๆอย่างเงี้ยครับ แบบเนี้ย คือผมมองว่ามันเป็นโซนที่มี liquidity เยอะ ก็คืออ่ะเขาอาจจะลงมาเคลียร์โซนนี้ได้นะครับ ผมก็เลยอ่ะเนี่ยมองว่าตรงนี้เป็น inducement นะครับ ถึงว่าจะอยู่ถึงแม้จะอยู่ใต้โซนนี้เนาะ ผมก็เลยจะมารอเล่นนี้ที่ตรงนี้ครับ เป็น balance price range นะครับของ เอ็ม ห้า บี พี อาร์ นะครับพอกราฟเนี่ยเข้ามาใน บี พี อาร์ ใช่ไหมครับผมตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เข้าเทรดแบบว่าใน บี พี อาร์ เลยนะครับทุกคน ผมไม่ได้เข้าตรงนี้เนาะ คือผมรอเขายืนยัน ยืน <coughs> ยันยังไงก็คือผมเข้ามาใน เอ็ม หนึ่ง ผมรอเขาเข้ามาใน เอ็ม หนึ่ง นะครับ ก็คือตรงเนี้ยผมยังไม่ได้เข้าเลยนะครับ คือจังหวะที่เขาเข้ามาในโซนอ่ะผมก็รอดูก่อนว่าเขาจะมีแรงไหม แต่พอเขาขึ้นไปเนี่ยประมาณโดนโซนนี้เขาก็โดนดีดกลับลงมานะครับ ดีดกลับลงมาปุ๊บอ่ะผมก็ว่าเอ้ยขอดูอีกหน่อยแล้วกันว่าเออโซนนี้เขาจะมีแรงจริงหรือเปล่า นี่มันก็ยึกยักยึกยักไปเรื่อยจนมันมีแท่งนี้ครับ ที่เขาแบบอยู่ดีก็พุ่งขึ้นมาเลยเอาชนะแบบว่า high นี้ได้นะครับ นี่เอาชนะตรงต้านนี้ได้เออมองเป็นต้านก็ได้หรือเอาชนะ high นี้ได้ ผมก็เลยมองว่าไอ้แท่งเนี้ยคือแรงซื้อน่าจะมาแล้ว ผมก็เลยเข้าหลังจากแท่งนี้เลยนะครับ สี่สอง นี่คือจุดเข้าของผมนะครับ นี่ก็จะสังเกตได้ว่าผมเข้าหลังจากแท่งนี้เลยนะครับ ก็ เอส แอล ผม สองร้อยจุด สองร้อย กว่าๆนะครับผมจะไม่ผิดนี่เออประมาณนี้อ่ะตีเป็น สองร้อย จุดนั่นแหละครับทุกคน เพราะว่าส่วนใหญ่ เอส แอล ผมจะอยู่ที่ สองร้อย จุดเนาะ ที พี ผมที่ผมมองไว้ก็คือ structure ล่าสุดของเขาเลยนะครับ มาดูกัน เอ็ม สิบห้า นี่ผมมองเป็นตรงนี้เส้น liquidity นะครับ ผมมองว่าเขาจะขึ้นไปถึงโซนนี้ได้นะครับ ก็เลยเก็บ ที พี ไว้นี่ นี่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับ ก็มา ที พี ที่เรียบร้อย พอกราฟเขาขึ้นไปถึง high นี้ได้เนี่ยผมก็ บี อี ไม้ไปนะครับ มานี้ผมก็จะไม่มีความเสี่ยงนะครับผม ผมก็ ถือไปเรื่อยๆนะครับ จนเขาไป ที พี นะครับ ตัวนี้ก็จะมี เอฟ วี จี ที่คอยผลักดันราคาขึ้นไปต่อนะครับ นี่ต้องดูใน time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ ถึงจะชัด นี่ นี่ประมาณนี้ครับทุกคน ออเดอร์นี้ก็ประมาณ หกจุดห้า อาร์ อาร์ นะครับ จุดที่ผม ที พี นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ไม่มีอะไรเยอะแยะเลย ใช่ไหมครับ ก็คือโครงสร้างของ เอ็ม สิบห้า เนี่ยมีการเสียโครงสร้างถูกไหมครับ จากนั้นผมก็ตี Premium Discount ปกติเลยหา Inducement แล้วก็ buy ใต้โซน Discount Zone นะครับ แล้วก็ ที พี High เดิม เป็น Sell Side Buy Side Liquidity อะไรแล้วก็ว่าไปประมาณนี้เนาะสำหรับออเดอร์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ จะมา Recap ออเดอร์อะไรอีก หรือว่าจะมาลงความรู้อะไรอีกก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย